มาชิมดู ถึงบ้านสวนแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากเลย แดดแจ่มแต่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ขนของเข้าไปไว้ในบ้านก่อน กิจกรรมในบ้านสวนของเราวันนี้ก็จะมีการล้างกระจกค่ะ กระจกทั้งด้านนอกด้านใน เพราะว่าแดนได้ติดต่อกับบริษัทที่จะบอกให้คนมาเช่าที่นี่แล้ว แต่ว่าเขายังบอกว่ายังขาดอีก2อย่างที่เรายังไม่ได้ทำก็คือล้างกระจกทั้งด้านนอกด้านใน แล้วก็ บนชั้นบนด้วยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงทีวีสัญญาณให้ติดตั้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเขาก็ สามารถให้คนมาเช่าได้เลยค่ะเพื่อนๆ พุงตักน้ำมา4กระถาง เดี๋ยวใส่น้ำยาล้างจานลงไปสักหน่อยค่ะ พนักงานของเราค่ะเอาถุงมือลูกไป เดวิดถุงมือครับ
ครับขอบคุณครับ
แดนก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวปุ้งจะกวาดบริเวณรอบนอกก่อนค่ะ ฝนก็เพิ่งตกไปหิมะก็ตก กวาดให้หมดรอบบ้านเลย กระจกทางด้านนอกนะเดี๋ยวหิมะ เดี๋ยวฝุ่นละอองก็มาจับ กวาดให้หมดรอบๆกัน แล้วก็ให้เดวิดนาตาลีแล้วก็แดนช่วยกัน ล้างกระจก ช่วยกันหลายๆคนนะแถบนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวปุงจะต้องเอากระดาษหนังสือพิมพ์อะ แล้วก็ใช้น้ำยาฉีดกระจกเช็ดอีกที ตอนนี้ลูกๆมาทำตรงด้านหลังนะมีอยู่2บานค่ะ คนกวาดอยากใหญ่ทำไม่ทันแล้วเพื่อนๆ ทำเร็วกันมากเลย แขนยาวๆเนาะ คนตัวสูงๆ ปุงก็ตัวเตี้ย
Så kommer jeg.
ข้างนอกเอี่ยมอยู่นะคุณว่า แต่ข้างในแล้วยังมีฝุ่นจับอยู่ ก็ได้มีคนมาทำความสะอาดอยู่อาทิตย์ละครั้งก็จะสะอาดอยู่เรื่อยๆ ด้านนี้จะเป็นประตูบานใหญ่เราเปิดออกมาแล้วก็เอาโต๊ะมานั่ง กินกาแฟได้รับแสงแดดทางนี้ เมื่อก่อนนี้เขายังไม่ทำรั้วตรงนี้เพื่อน เราสามารถมองเห็นทะเลได้เลย ตอนนี้เขาทำรั้วแล้ว แดนว่าไงหรือเปล่า แดนบอกจะสร้าง ให้มันสูงๆขึ้นกว่ารั้วเขา เวลาเรานั่งกินกาแฟเราจะได้เห็นวิว เขาปลูกต้นไม้สูงๆ แต่เวลาเราเดินขึ้นไปข้างบนนะเราก็มองเห็นเขาเดินไปเดินมาเราเห็นเขาทำอะไร แต่ไม่ได้เห็นเขาในบ้านนะ
Du kan godt se, at vi skal have noget vand til der er også lige der på hjørnet, der er også noget. Men det skal bruges vand, tror jeg bare.
ทางด้านหน้านี่จะเป็นกระจกใหญ่หน่อยสีขาว เขามาทาสีให้เราไปช่วงปีที่แล้วตอนหน้าฤดูร้อนนะคะนี่เลอะอีกแล้ว อู้ใหญ่แมงมุม สเปรย์ล้างกระจก ฉีดสเปรย์เสร็จแล้วก็เช็ดอีกรอบด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ เสร็จแล้วเหรอลูก
ไม่ fordi det tager jeg lige.
อ๋อล้างข้างหน้าน่ะนะข้างหน้าอันใหญ่ๆนะเราก็จะเช็ดพอให้ดูไม่ให้สกปรกเกินไปอะเพื่อนๆมันจะเอี่ยมเกลี้ยงกริ๊กเหมือนโรงแรมไม่ได้หรอก เพราะว่าที่โรงแรมมีคนทำความสะอาดทุกวันนะ เจ้าแฝดช่วยกันล้างข้างหน้าแล้วค่ะ น้องเป็นคนเอาน้ำเช็ด พี่เป็นคนเอา ไอ้ ไม้ที่กวาดเอาน้ำออก ล้างข้างบนด้วยเห็นไหมสีมันดำอะ
Okay, der, du skal lige.
เดวิดตัวสูงๆอ่ะช่วยกันเช็ดค่ะ น้ำสีดำๆออกมาเห็นไหมลูก แดดส่องก็จริงแต่ว่าอากาศมันเย็นค่ะอยู่ใกล้ทะเล ดอกไม้ตามพื้นดินก็ออกแล้วเพื่อนๆ สีเหลืองสวยจังเลย เดี๋ยวร้อนอีกหน่อยก็จะออกมากกว่านี้ค่ะ แดนมาเช็ดกระจกตรงห้องเก็บของมีอยู่2 บาน ปุงให้แดนเอาไม้มาตอกให้ซะหน่อย ต้นแอปเปิลต้นนี้ปีที่แล้วดกมากค่ะ ดกจนเอ็นมาทางแถบนี้
Mere?
อ่ะอีกเมียชาเต้นอย่า ไม้ที่เรามีอยู่ก็เอาตอกไปก่อน ถ้าเป็นบ้านเราก็ใช้ไม้ไผ่ ให้ตอกลงไปให้ลึกๆหน่อย เชือกเส้นนี้ตั้งแต่สมัยพ่อปู่อยู่ เขาเอาไว้แขวนตากผ้า เอามัดกับต้นพลัม ยังอยู่อยู่เลย
David har været rigtig dygtig til at hjælpe med at få tv'et til at virke, og Natalie også, og mig lidt.
แดนบอกว่าเดวิดกับนาตาลีช่วยกันติดตั้งโปรแกรมของทีวีให้ทำงานได้ แดนก็ช่วยลูกนิดหน่อย ที่นี่จะไม่มีตัวดูดอากาศ เวลาทำอาหารใช้เปิดหน้าต่างเอา แดนหิวข้าวกินขนมปัง แล้วก็ดื่มกาแฟนิดหน่อย นาตาลีล้างหน้าต่าง เสร็จหมดแล้วค่ะ3 บาน เดวิดกำลังล้างประตูบานใหญ่ แดนปีนโซฟาไปล้างอีก2 บานทางนู้น แบ่งกันคนละ2-3 บานก็เสร็จแล้วข้างในนี่ นาตาลีมาทางด้านนี้ละไวมากเลย
Hej.
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนบ้านไปดูพ่อลูกเขาล้างกระจกข้างบนกันค่ะ เดวิดมองเห็นทะเลไหมครับ
มองเห็นครับ
สวยไหม
สวยครับ
นี่เพื่อนๆ ทะเล สวยงาม
Så jeg kan klare det.
เดี๋ยวแดนจะเอาไอ้นี้
Og det er derfor, at de har sådan en på.
ขูด
De her vinduesvisker. Er det liv derude for?
นี่แดนดีเหลวซะเนี่ย
Ah.
โอ้เลอะมากเลยหน้าต่างเรา เวลาเรามองกระจกไปทางด้านนอกเราจะได้เห็นทะเลชัดๆ <laughs> อากาศหนาวบางทีอยู่ข้างในนะ คนที่เข้ามาเช่าก็จะได้มองไปข้างนอกเพลินๆ ธรรมชาติก็ทำให้เรามีความสุขนะเพื่อนๆเตียงชั้นบนเราจะมีทั้งหมด3เตียงค่ะ อันนี้จะเป็นเตียงเสริม ซื้อมาแล้วเราเอามาพับเก็บไว้ ตอนนี้เราจะให้เขาเช่าเราก็ต้องเอามาดูดฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อย เผื่อบางคนเข้ามานอนกัน4คน จะได้เอาอันนี้ไว้เสริมได้แดนไปหาซื้อถุงมือแล้วก็ที่จับกระทะ อันนี้ก็เวลาเราใช้ที่จะดึงเอาของร้อนๆออกมาจากเตาอบนี่ก็จับหม้อจับกระทะก็ได้ค่ะ ซื้อมาอย่างละคู่ แดนซื้อเขียงอันเล็กๆมาอัน อันนี้จะเป็นเครื่องปั่น เวลาทำขนมเค้ก อันเล็กๆ แดนก็ซื้อมาแล้ว เราก็ถอดเอากล่องออกไปแล้ว เอาแต่ตัวนี้มา อันนี้เป็นเครื่องปิ้งขนมปังซื้อมาใหม่ มันเก่าพังไปแล้วแดนก็ซื้ออันนี้มาด้วย ที่รองหม้อรองกระทะ ลุงซื้อส้มโอจากซูเปอร์มาร์เก็ตมาลูกนึงเป็นส้มโอสีชมพู ราคาถูกมากเลย ลูกนึงแค่100 บาท ปีที่แล้วลูกนึงเกือบ200เนื้อสวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ สีชมพูอ่อนๆ หวานอร่อย กินอาหารเช้ามาแล้วไม่ได้กินอะไรเลย นาตาลีบ่นหิวข้าวแล้ว แดนเรียกปุงขึ้นมาข้างบนกำลังปอกส้มโออยู่ ให้ออกมาดูว่าทำอะไรข้างบนบ้านเดวิดกับนาตาลีขึ้นมาแล้วค่ะอยากจะให้มาดูว่าดูดฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วสวัสดีครับ เนี่ย
<laughs> นอนหลับฝันดี
เอากิน
<laughs> อันนี้เอาโต๊ะออกมาเช็ดให้เรียบร้อยค่ะ โต๊ะนั่งข้างนอก
เออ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 
<laughs> นั่งอยู่บนดาดฟ้า อันนี้จะเป็นเก้าอี้พับได้นั่นก็เป็นโต๊ะพับได้ค่ะ
Coffee.
<laughs> เวลาคนเข้ามาเช่านะ เขาก็จะนั่งตรงนี้ค่ะเพื่อนๆก็มองเนี่ยทะเลข้างบนนะปุงเคยพาเพื่อนๆขึ้นมาตอนที่ช่วงฤดูร้อนนะมากินข้าวข้างบนเนี่ย
อร่อยมากๆ
<laughs> ทำความสะอาดเรียบร้อยแดน บ้านหลังนี้ก็สวยๆหลังใหญ่ๆ วันนี้ปรุงขูดหัวโคลาบี้กับแครอทมาค่ะ แล้วก็ทำน้ำส้มตำมาด้วย เดี๋ยวเราจะมาใส่ภาชนะแล้วก็ยำกันค่ะ เทน้ำยำลงไปเลย นาตาลีมาเป็นตากล้องให้ น้ำลายไหลแล้วนาตาลี ของชอบของเขา ตอนที่ปรุงตำน้ำส้มตำที่บ้านนะมามองดูในครก อยากกิน มาชิมดู
อืม อืม
<laughs> ชอบ
อร่อยมากๆเลยแล้วเนี่ย
ใส่นี้แน่น ปรุงลวกกุ้งมาจากบ้านด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่กุ้งลงไปด้วย ตัวเล็กๆก็เอาโรยข้างๆ
It's cold, it's cold, it's cold as a motherfucker.
ปรุงอบไก่มาจากบ้านด้วยค่ะ เป็นสะโพกไก่ วันนี้ไม่ได้มีกับข้าวอะไรหลายอย่าง แค่นี้ก็คงจะอิ่มกันละ เมื่อคืนนี้ปรุงหมักไก่ไว้แล้วตื่นมาแต่เช้าแล้วก็เอามาเข้าเตาอบ สีออกมาก็สวยดีค่ะ ใส่ขมิ้นลงไปด้วย ต้มขนมจีนมาจากบ้านด้วย อาหารที่เราจะกินกันในวันนี้ก็มีไก่อบที่ปรุงทำเอง ขนมจีนกะหล่ำปีดาว มะเขือเทศหลายสี แล้วก็พริกหยวก อันนี้จะเป็นก็เรียกว่าส้มตำแต่ไม่มีครกนะปรุงก็เรียกว่ายำดีกว่าเนาะ ยำโคลาบี้แครอทแล้วก็ใส่กุ้งด้วยค่ะ มาทานอาหารที่บ้านสวนกับพวกเราด้วยกันค่ะเพื่อนๆลุงกับลูกไม่ได้กินอาหารกลางวัน กินมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นทีเดียวเลยค่ะย่าทาอิน
โอ้คุณเอง
<laughs>
Og det er sådan en ordentlig en, hva'?
ครับผม
เดวิดชิมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะลูก
Ja, det er rigtigt nok.
Så er der guf.
ไม่เผ็ดมากเลย
Så er der simpelthen guf på det der.
หิวไหมเดวิดอ่ะ
อยู่มากๆเลยครับ
<laughs> ทำงานกันหลายอย่างวันนี้
Bok, bok, nit.
วันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวมาค่ะเพื่อนๆ
Gjort det godt i dag.
Mm.
อื ม
Igen vil jeg sige, skynd mig at sige igen.
อืม
Samarbejde. <laughs>
Mm.
คำโตๆค่ะเพื่อนๆ
Hjemmelavet. Ikke den der.
อันนี้เป็นซอสปรุงทำเองอ่ะมะเขือเทศกับพริก แล้วปรุงก็ใส่ในซอสขวดศรีราชา ตอนนี้ปรุงไม่ซื้อซอสศรีราชากินแล้วค่ะ ปรุงทำซอสกินเองอร่อยมากเลย ไม่มีสารกันบูดด้วย เก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ
อร่อยมากข้าว <laughs> Ja.
ดูที่จะเอ็กผสม
Der kom sådan en her.
Jo, det gør jeg.
มันจะรีหมดจานแล้วเอาใหม่ละ
ระวังเผ็ดมากนะนาตาลี
ไม่เป็นไร
อืม
กะหล่ำปีดาวเนี่ย งานวิจัยของประเทศสวีเดนนะเขาบอกต้านมะเร็งได้ค่ะ อาหารไทยแล้วสุดยอด
เออ <laughs> ต่อข้าวเหนียว <laughs> อืม
ส้มโอค่ะเพื่อนๆ จิ้มกับพริกเกลืออร่อยอ่ะ
Set alting.
เปรี้ยวนิดหน่อยแต่หวานมากกว่าค่ะ
<laughs>
ชอบเลย
Okay. <laughs> ขอบคุณครับ
แต่มันชอบกินของเปรี้ยวๆนะเพื่อนๆมันกินได้หมดอ่ะคุณกินอะไรเขากิน กินง่าย
กินมุก
<laughs> ถ้าได้แฟนฝรั่งที่กินอาหารแบบยากๆเนาะกินอาหารไทยไม่ได้ก็คงลำบากใจเหมือนกันเนาะ เรามาอยู่ต่างแดนนะเพื่อนๆคิดถึงเมืองไทยพอดีแดนเขากินอาหารไทยลูกๆก็กินอาหารไทยก็เลยกินกันได้ทุกคนอยู่เดนมาร์กแบบสบายใจค่ะ พวกเรากินอาหารกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เก็บถ้วยเก็บชามล้างแล้วก็ดูดฝุ่นซะหน่อยแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้เราไม่นอนที่นี่ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย